ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางครับห่างเหินไปนานครับพอดีทำร้านใหม่ แต่ยังไม่ปิดป้ายนะครับพอดีทำร้านใหม่อยู่เส้นคลองหลวงครับ เส้นถนนใหญ่คลองหลวงเลย วันนี้เรามาส่งงานรอบเย็นครับอีกหนึ่งคันนะครับ ล้อ ZP Edition นะครับผม ฮะ มาด้วยยางคู่ตัวบิดโตนนะครับ เรามาดูปียางกัน นี่23เลยนะครับ ล้อเก่าเทิร์นเพิ่มเงินที่ 25,000 บาทนะครับ นะฮะ พร้อมยางป้ายแดงปี 23เลยนะครับ ตอนนี้ร้านนรินทร์การยางย้ายมาอยู่คลอง4คลองหลวงแล้วนะครับถนนใหญ่เส้นคลอง4เลยนะครับนะฮะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับลองโทรมาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรินทร์การยางนะครับ 0650475656 ครับ วันนี้ตื่นเต้นครับห่างเหินจากการทำคลิป ไปนานมาก ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับ